นิวคาสเซิ่ลร่วมวงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวอาเดรียน ราบิโอมาร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเยนในตอนสิ้นสุดฤดูกาล ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ระบุว่านิวคาสเซิ่ลพร้อมที่ร่วมวงแย่งตัวกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมหลังแข้งวัย 29 ปีกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ สาลิกาดงอาจต้องแย่งชิงตัวราบิโอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแข้งลูกขุนแม้รายนี้มาอย่างยาวนานหากเจ้าตัวตัดสินใจไม่ไปต่อกับยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ ทางด้านแมนยูไนเต็ดเคยต้องการตัวเขามาร่วมทีมหลังพลาดตัวเฟรนกี้เดยองจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมแต่ด้วยข้อเรียกร้องในเรื่องค่าเหนื่อยทำให้พวกเขาหันไปคว้าตัวคาเซมิโร่มาร่วมทีมในท้ายที่สุดด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์จากเรอัลมาดริด แฟนๆนิวคาสเซิลและแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ